ขอบคุณบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน NT เชื่อมโยงสัญญาณอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงนำภาพบรรยากาศสดจากเวทีกลางไปยังคุณผู้ชมทางบ้านที่ติดตามบรรยากาศแห่งความสุขในค่ำคืนนี้กับผม และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านณลานรวมใจริมแม่น้ำน่านเชิงสะพานพัฒนาภาคเหนือแห่งนี้ Presented by Marine Studio ครับ ทุกท่านครับในช่วงเวลาแรกนี้ขอนำท่านเข้าสู่การ
กับเรียนท่านวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน ผมนายชำนาญบุรษาพนักงาน
ริมแม่น้ำน่าน
น่าน ในนามของคณะกรรมการ ประกวดการออกแบบผลิตภัณฑ์ผ้าทอเมืองน่าน ในงานประจำปีของดีเมืองน่าน ประจำปี 2566 รวมทั้งวัฒนธรรม
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ นี่สะพานแม่น้ำน่าน
และเพื่อประชาสัมพันธ์
สะพานแม่น้ำน่านนะคะ แม่น้ำน่านไปอำเภอภูเพียงนะคะ
เป็นการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อป
เนี่ยริมน่านริมน่าน สวยสดงดงามนะคะ
โดยมีผู้สนใจ
ก่อนอยากไลฟ์สดมาก
เข้าร่วมการประกวดทั้งหมดจำนวน 19 ราย
แต่เสียงดังเกินเสียงดังเกิน ไลฟ์สดมันก็
จำนวน 38 ผลิตภัณฑ์
ไม่ คงไม่เสถียรเท่าไหร่เนาะ
และได้ดำเนินการ
อ้าว
คัดเลือกและตัดสินการออกแบบผลิตภัณฑ์ผ้าทอเมืองน่าน 2566 ณ ห้องประชุมบ้านน่านวินเทจหรือน่านบุรีแกลเลอรี่จำนวน 4 ประเภท ประเภทละ 5 รางวัล 1 ประเภทผลิตภัณฑ์